สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้อง เอ่อ <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้อง อ่า ตื่นแต่เช้าขี้กระเทิมก็ยังติดคออยู่นะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่ริมสระพี่น้อง สระน้ำเด้อครับผม สระน้ำ อันหม้องนี้อยู่ อันอยู่ในหม้องเฮ็ดงานครับพี่น้อง <coughs> สระน้ำอยู่ที่ทำงาน ก็สิเป็นไอ้สระที่เพิ่นขุดขึ้นจากหม้อง หม้องเก่าที่เคยเป็นหนองน้ำเนาะครับพี่น้อง แล้วบัดห่านี้ อันเพิ่นก็มาเฮ็ดโรงบาลใส่นี่ครับพี่น้อง เพิ่นก็จกดินจากนี่ไปถมเทิงเทิงเฮ็ดให้ อั่น เอาไว้สร้างอาคารเนาะครับพี่น้อง หม้องนี้มันก็เลยเป็นหนองครับ เป็นหนองน้ำ เป็นหนองน้ำ แล้วก็ต่อมาครับผม ต่อมาเพิ่นก็พัฒนาการมาเฮ็ด อ่า โซลาร์เซลล์ครับ โซลาร์เซลล์พี่น้องสิเห็นอยู่ไกลไกลข้างหน้านะครับผม นะ ผมก็มาแต่เช้าตะเว็นแยงตาพอดีพอดีครับผม เจ็ดโมงเช้าสาวคำนางยังบ่ไปไหว้พี่ เด้อสวัสดีค่ะสาวน้อยบ้านนาหัวใจพลังบวกมาอีกแล้วครับผม พี่น้องเฮา เอฟ ซี เฮาบ่เคยทิ้งกันยามใดก็ตาม โอ้ยบ่ว่าสิเป็นยามเช้ายามสวยยามแลงครับพี่น้อง มามาขอบคุณหลายๆพามาเบิ่งแผงโซลาร์เซลล์ครับพี่น้อง อ่าหลายแผงเด้อครับพี่น้อง เพิ่นก็ลงทุนมาให้ เอ่อ เอาไว้กลางน้ำบ่มีหม้อง มีหม้องไว้อยู่หลายหม้องอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็มีหม้องอื่น อั่น ที่มัน อั่น เฮ็ดไปเบิดแล้วเนาะครับผม ก็เหลือแต่หม้องหนองน้ำนี่แหละครับผมที่มันยังบ่มีไอ้บ่มีไอ้นี่ บ่มีบ่มันมีพื้นที่ว่างก็เลยเอามาลงพะไว้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพู้น แผงบักใหญ่แม่นหนึ่งครับพี่น้อง <coughs> มันก็โลดมีอันนี้เดะพี่น้อง มีเสียง อั่น เสียงวิทยุข่าววิทยุยามมื้อเช้านี่ ข้อยว่า <laughs> ข้อยว่าโดนลบอีกแท้พี่น้อง <laughs> เพราะว่ามื้อนั้นออกกำลังกายก็มีเสียง อั่น เสียงตามสาย เสียงรายการวิทยุ อืม พี่น้อง อุ้ย มุมนี้ก็งามเว้ย มุมนี้ก็งาม มุมนี้ก็งาม ถ่ายรูปได้บ่พี่น้อง ขอถ่ายรูปหน่อย แคปหน้าจอหน่อย มุมนี้สวย มุมนี้สวย นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้าลมเย็นๆแหน่จักหน่อย ลมเย็นเย็น ลมเย็นเย็น พามาเบิ่งแผ่นโซลาร์เซลล์ครับพี่น้อง สิครึ่งชั่วโมงล่ะพี่น้องเดี๋ยวย่างหลบเมืออาบน้ำเลยครับผม มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า บรรยากาศตอนเช้าๆครับผม ผลิตกระแสไฟฟ้าโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับผม พาเบิ่งหนองน้ำไปนำนะครับพี่น้องสิได้หลบเมืออาบน้ำแต่งตัว เตรียมตัวไปเฮ็ดงานแล้วเด้พี่น้องมาหานี่ นี่ครับผม ชมบรรยากาศริมสระน้ำตอนเช้าๆครับ เบิ่งบรรยากาศตึมตึมดอกหญ้าตัดออกก็งามๆเด้พี่น้องเบิ่งพาชมอ่าดอกหญ้าริมสระน้ำ ดอกหญ้าริมสระน้ำบรรยากาศดีบ่พี่น้อง บรรยากาศริมสระบรรยากาศดีเนาะ บรรยากาศดีดีว่าแน่เบิ่งเฮ็ดเป็นหม้องพักผ่อนได้เลยสวัสดีครับ คุณเคนพนมไพร สวยงามครับบัสันขอบคุณหลายๆครับผมมื้อนี้พามาเบิ่งแผ่นโซลาร์เซลล์เด้อครับผมสิย่างหลบเมือล่ะพู้นแผ่นโซลาร์เซลล์อยู่ทางพู้นครับผม อยู่ทางพู้นทางพู้นงามงามว่าหั้นวังไปอันนี้มุมมุมนี้สวยบ่มุมนี้สวยบ่สาวน้อยบ้านนาจักแม่นผู้ใดเข้ามาแหน่แนมก็บ่เห็นพี่น้องอะสาวน้อยบ้านนานะครับผมคุณเคนพนมไพรครับขอบคุณหลายๆครับผม มุมนี้ก็งามเด้พี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่งมุมนี้ มุมนี้ก็งาม เบิ่งวิวงามๆยามมื้อเช้าก่อนไปเฮ็ดงานนะพี่น้อง ผมก็เตรียมตัวไปเฮ็ดงานแล้วล่ะแต่ว่ามันอันนี้ นี่มุมนี้มุมนี้ก็งามครับ มุมนี้ก็งาม รูมเมทเพิ่น อั่น เข้าห้องน้ำอยู่ครับพี่น้อง รูมเมทเพิ่นเข้าห้องน้ำอยู่ก็เลย อั่น พาพี่น้องมาเบิ่งก่อนนะว่าบรรยากาศมันดียามมื้อเช้า บรรยากาศมันดียามมื้อเช้าก็เลย เออ มามามาว่าซั้นเนาะ โอเคเด้อ โอเคเด้อพี่น้องซุผู้ซุคนที่แวะเข้ามา หา โอ้ย ห้าล้านดวงใจแล้ว ไอ้ อย่าลืมกดไลก์ให้ผมก่อนเด้อครับผม บาดนี้ผมสิได้ อั่น ออกแล้วเดะพี่น้องเสียดายเนาะ เวลามันมีน้อยเราก็ต้องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ไอ้ อั่น เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตาม อั่น ภาษาว่า อั่น เวลาราชการเนาะครับเนาะ มื้อนี้ อั่น ก็ต้องขอขอบคุณหลายหลายเด้อครับ ไผแวะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลก์ให้แหน่ครับผม กดไลก์ให้แหน่ เดี๋ยวผมพาไป อั่น นั่งจอบอยู่ อั่น กอหญ้านี่เบิ่ง นั่งอยู่กอหญ้านี่สักพักแล้วผมก็จะขอตัวลาพี่น้องซุผู้ซุคนไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้วิว วิวหญ้า อ้าว ช้างต้น ช่างต้นพิมพ์ว่าซั้น อ๋อ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆ มื้อแลงพ้อกันใหม่เวลาเก่าเนาะครับเนาะ พร้อมหัวใจพลังบวกมา ขอบคุณหลายๆที่ทุกคนแวะเข้ามาให้กำลังใจชมบรรยากาศยามมื้อเช้านำกันนะครับผม ห้าล้านดวงใจกับสามเลิฟนะครับ ผู้ใดมาทีหลังก็อย่าลืมกดไลก์กดเลิฟให้ผมแหน่เด้อครับผม กดไลก์ให้แล้วเด้อครับ ครับ ขอบคุณหลายๆครับ คุณเคนพนมไพรครับผม เดี๋ยวผมสิแวะไปเยี่ยมยามถามข่าวเด้อครับพี่น้อง แวะไปเล่นนำครับ บรรยากาศดีดี คุณเคนพนมไพรก็ให้หัวบ้าน YouTube มาพร้อมกับ อ่า หัวใจพลังบวกมาสองดวงเนาะครับพี่น้องเนาะ ขอบอกขอบใจพี่ๆน้องๆมาเยี่ยมมาชม มาให้กำลังใจแล้วก็มาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าๆนำกันนะครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้าดีคักพี่น้อง กอหญ้าอยู่ข้างสระน้ำใหญ่ ตะเว็นก็กำลังขึ้นแยงตาพอดีเลยครับผม เอาล่ะเนาะพี่น้องส่ำนี้ล่ะครับผม พ้อกันใหม่มื้อแลงเด้อครับผม หนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มครับ หนึ่งทุ่มจนถึงพู้นล่ะ สามสี่ทุ่มครับพี่น้อง ผู้ใดมีเวลายาวยาวก็มา อั่น จอดรถไว้ให้แหน่เด้อครับเด้อ ครับ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจให้ช่องออนซอน ไร่ไผ่แก้ว ได้สร้างคลิปดีๆ ได้นำบรรยากาศดีๆมาฝากมาต้อนพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายทุกคนนะครับ สวัสดีทุกๆบ้านจ้า สาวน้อยบ้านนาว่า บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ สี่ล้านดวงใจสี่เลิฟครับผม ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ บ๊ายบาย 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 โชคดีครับ โชคดีทุกคนนะครับ ขอให้เป็นวันที่ดีและมีความสุขในการทำงานและการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ Goodbye ครับ Goodbye Good luck ครับ Good luck.